สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋ช่องเอมินทีวีนะครับ วันนี้เฮียจะมาแนะนำวิธีการเอาโฆษณานะครับ คือปัญหานี้จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ไปหาดาวน์โหลดไฟล์ APK นะครับ จากนอก Play Store เพื่อเอามาล็อกมาติดตั้งในมือถือแล้วมันมีตัวของแอปพลิเคชันแฝง เพื่อมาติดตั้ง เราเผลอไปติดตั้งปุ๊บ มันก็จะมีการยิงโฆษณาไปเอาโฆษณาจาก Google มาหารายได้เข้าตัวเองนะครับ มีวิธีนะครับ เอาออกหาวิธีหานะครับ ตอนนี้ใช้ Poco F3 อ่ะ Poco X3 GT นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ คือผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการลบโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมรูดซ้ายลงมา อันนี้เป็นเสี่ยวเป็น Poco นะครับ Poco X3 GT เห็นไหมเอ่ย มันจะมีตัวของโฆษณาตัวนี้อยู่ จริงๆแล้วตัวเนี้ย ถ้าเราซื้อเครื่องมาปกติแล้วเราไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากนอก Play Store มา จะไม่เกิดเช่นนี้เลยนะครับ คือผมอ่ะ นี่ มันจะเป็นเว็บไซต์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้นะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์แบบนี้ ผมไปดาวน์โหลดพวกไฟล์พวกนี้มานะครับ มันจะเป็นพวกไฟล์แบบประมาณแบบ เดี๋ยวก่อนนะ พวกแบบ APK นอก Play Store นะครับ มันจะมีพวก เราจะชอบไปหาพวกแบบโหมดนะครับ โหมดแบบนี้นะครับ หรือมันเด้งอะไรมาแล้วเรากดไปแบบอนุญาตนะครับ มันจะเข้ามาล็อกอิน ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวของการตั้งค่าของโทรศัพท์ทุกๆรุ่นนะครับ เสร็จแล้วไปหาเมนูคำว่าแอปพลิเคชัน หรือการจัดการแอปอะไรพวกนี้แหละครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ มาที่การจัดการแอปนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาดูสถานะของแอปพลิเคชันที่ใช้งานล่าสุด เดี๋ยวนี้นะครับ Android มันอัปเดตเวอร์ชันมาล่าสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันน่าจะเป็น 11 มั้งนะครับ เราเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ของแอปนั้นนะของมือถือรุ่นนั้นๆ เดี๋ยวรุ่นอื่นเนี่ยเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดู เราอาจจะไปคำว่าที่ใช้งานบ่อยนะครับ เรารันมาดูเลยนะครับ ที่ใช้งานบ่อยนะครับ เลื่อนมานะครับ มันจะมีเห็นไหมขาวๆตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมโฆษณาเด้งมาอีกแล้ว ระหว่างที่เฮียอัด เห็นไหมนะครับ มันจะเด้งเข้า Chrome นะครับ เนี่ยเด้งมาอีกแล้วเห็นไหม นะครับมันคือตัวนี้ พอเข้ามาเช็คปุ๊บ เห็นไหมว่าปกติแล้วถ้าเราเข้าแอปพลิเคชันทั่วไปอย่างเช่นตัวนี้ มันจะมีโลโก้แอปพลิเคชัน นะครับเราเข้าอันนี้แม้แต่ชื่อแม่งยังไม่มีเลย นะครับแม้แต่ชื่อมันยังไม่มีเลย นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮียจะเข้าให้ดูว่า ตัวนี้นะครับการใช้งานข้อมูล แอปนี้จะใช้งาน จะพยายาม ใช้งานอยู่พื้นหลัง แต่ตัวนี้มันเพิ่งรันนะครับข้อมูลยังไม่ค่อยมี ใครที่เจอมาบ่อยๆแล้วหาไม่เจอมันจะมี นะครับตัวนี้เลยกดถอน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับกดถอน ส่วนในโฆษณาใน Google อ่ะมันก็ยังอยู่ เพียงแค่เราลบนะครับ ลบไป โอเค นะครับ โฆษณาในนี้ยังอยู่ โฆษณาใน Google ยังอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ลบไปเดี๋ยวมันก็หายไป นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นนะครับ เห็นไหมด้านบนหายไปด้านบนเฮียยังไม่ได้สไลด์ออกถูกไหม แสดงว่าถูกต้องแล้วแอปพลิเคชันนี้มันแอบแฝงโฆษณาอยู่นะครับมันเพื่อรันโฆษณา เพื่อให้ได้ค่าโฆษณาของ Google นะครับส่วนมากมันจะไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเราแต่เราจะรำคาญ นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ แนะนำการลบโฆษณาซึ่งหลายปีก่อนเฮียได้ทำไว้ นะครับอันนี้ล่าสุดมันก็ยัง step เดิม เพียงแค่ถ้าเราสนมันจะเข้ามาหาเรา นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง MNTV ให้ด้วย เฮียตี๋จะมาแนะนำวิธี สาระดีๆให้ฟังนะครับสวัสดีครับ